วเก้าบอกขอบคุณพี่บ่าวสวนยางค่ะ ขอบคุณพี่บ่าวสวนยางนะคะ ที่เอ็นดูน้องๆค่ะ พี่แพรฟ้าจ้าบ่ลืมค่ะ ลาบเทาๆแซบใช่ไหมพี่แพรฟ้าเลยบ่ลืม พี่แก้วก้าวบอกน้องแพรฟ้าช่องจริงไหมคะ +1 ช่องจริงพี่แพรฟ้าชาร์จแบตอยู่ค่ะพี่แก้วก้าว พี่แพรฟ้าบอกว่าแป๊บค่ะ ผมรักทุกคนจากพี่บ่าวสวนยาง เป็นที่รักของน้องๆเนาะพี่บ่าวอะ สวยทุกคนเลยรักหมดเลย ว่าเลาะหน้าเขียว พี่แก้วเก้าอ๋อค่ะค่ะรอแป๊บหนึ่งพี่แก้วเก้า มาแล้วช่องหลักมาแล้วค่ะพี่แก้วเก้า ช่องนี้ค่ะ โยโย่ส่งสติกเกอร์ พี่บ่าวแจกขนมได้แล้วพี่แพรฟ้ามาแล้ว ขนมพี่บ่าวอร่อยนะ ขอบคุณค่ะรอ18ขนมพี่บ่าวเยอะนะพี่แพรฟ้า ขนมอร่อยด้วย ขอบคุณสติกเกอร์หัวใจบวกบวกจากพี่แพรฟ้านะคะ สงสัยพี่บ่าวกำลังแจกขนมอยู่พี่แพรฟ้า มาแล้วแพรฟ้าคนสวยที่รัก+1 <laughs> หัวเราะหน้าเขียวมาเชีย พี่บ่าวเอาช่องหลักมาแน่ น้องจะบวก จะเอาช่องรองบวก เผื่อช่องหลักน้องไม่ว่างไง เอาช่องรองไป พี่แพรฟ้าบอกพี่ปิยะน่ะหลายใจ เขามีใจเดียวพี่ แต่มีหลายห้อง เขาสร้างคอนโดไว้ในนั้น พี่แก้วเก้าชาแนลน้องแพรฟ้า+1ขนม2ค่ะ พี่แก้วเก้าบ่าวสวนยาง+1นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่ปิยะจากพี่แพรฟ้า หัวใจอบกอดจากพี่ต้นหลิวแล้วก็โยโย่ขอบคุณสติกเกอร์จากพี่ต้นหลิวนะคะ พี่แพรฟ้าบอกว่าขอบคุณมากๆค่ะพี่แก้วเก้าแหมมาแล้วช่องหลักพี่ปิยะ คนสู้ชีวิต บ้านนี้ใกล้จะถึง 3,000 ผู้ติดตามแล้วหัวเราะหน้าเขียวจากพี่ปิยะ ใกล้จะถึง 4,000 แล้ว <laughs> ยินดีด้วยค่ะพี่ปิยะ พูดผิด ก็ว่าอยู่เมื่อกี้เข้าไปมัน 3,000 กว่าแล้วนะจะมา 3,000 บ้านนี้หนูก็บวกพี่แก้วเก้าไปแล้วนะคะ บวกพี่ต้นหลิวไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ เอากาแฟพูดผิด <laughs> พี่แก้วเก้าบอกน้องต้นหลิวขนมหลังบ้านจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่แก้วจากพี่ต้นหลิวนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์สวยๆด้วยนะคะ ขอบคุณหัวใจบวกๆด้วยค่ะ พี่แพรฟ้าบวกหนึ่งค่ะพี่แก้วเก้า